สวัสดีครับ น้องทามครับ
ครับ
วันนี้มาเล่นสระจระเข้ใช่ไหมครับ โอ้จระเข้อยู่ไหนครับ
จระเข้นอนอยู่บนบกตัวนี้นอนอยู่บนบก
อ๋อ
ตัวนี้เล่นน้ำตัวนี้
ปู นเฮ้ย
นอนอยู่บนบก
แม่มัน
สองตัวนี้เล่นน้ำ ตัวนี้ก็เล่นน้ำ ตุ้มเป๊ะ ตุ้มเป๊ะ
อืม หมาลงได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ให้หมาลงหน่อยครับ
อะไรคะ
ให้หมาเล่นด้วยครับเฮ้ยเอ็งเอ้าหมาจมน้ำ
ไอ้เอ็ง
เฮ้ยดันดิน เฮ้ตุ้ม
ลันดิน
โอ
โว้
เพื่อนเพื่อนโอ้ รถดันดิน
ไม่ใช่รถเล่นเอง
อ๋อเอาคันนี้ดันเหรอ ปรับสระ โอ้ปรับพื้นที่สระครับ
อืม อืม
ปรับพื้นที่สระ
อืม
โอ้รถบด
อื ม อืม อืม อืม
ปรับสระครับปรับสระ
อื ม
รถปรับสระครับ
ทุกคน อ่ะทุกคน
ปรับเลย จระเข้จะได้อยู่ในน้ำสบายๆ
ตัวนี้
เพื่อนๆช่วยน้องทามปรับสระหน่อย
อยู่ตรง ตรงนี้ ตัวนี้อยู่ตรงนี้
อืมเออ
โอเค
ดันหน่อยตรงนี้ยังไม่มีน้ำเลย
ไหน โอเค
ดัน วุน
อืม
วุน โอ
ตรงนี้ก็ได้
้ เอาลึกๆเลยครับ เพื่อนๆช่วยน้องทามปรับสระนะครับเอาลึกๆ โอ้น้ำลึกแล้วครับเนี่ย เท่ อ้าว <laughs> เทใส่รถจริง นี่เท่ อืมล้างรถเหรอครับ บึ้ม โอ้ดันดิน บึ้ม โอ้ล้างรถได้ด้วย โอ้รถ โอ้ยตักน้ำ ตักดันดินครับดันดินเอาคันไหนครับ
เอาคันนี้ไปใส่น้ำครับ
อ๋อจะตักน้ำเหรอครับ
น้ำครับ
ตักเลยครับ โอ้ โอ้ตักน้ำตักน้ำ โอ้รถ รถสร้าง รถขุดสระกำลังตักน้ำใส่ จะทำบ่อจระเข้เหรอครับ น้องทามจะทำบ่อจระเข้นะครับเพื่อนๆโอ
แค่กับมันเดม้
เทบุม เอารถคันไหนทำอีกครับ บดให้สระมันเรียบเหรอครับเพื่อนๆโอ้โห เอารถอะไรครับ บืนโอ้จระเข้มาไว้ตรงกลางหน่อยครับจระเข้นอนแล้ว ลูกเขาอยู่ไหนครับจระเข้ อ๋อมีลูกสองตัว มีปูด้วย
กูมันดีบ กูมันดีบ
บึมบึม
ตูด
อ้าว
ตูด
ดูเขี้ยวจระเข้นะครับใหญ่ไหมครับ นะครับว้า
สามารถตักน้ำได้ด้วย
ฮะ
สามารถตักน้ำได้ด้วย
โอโอเค
ล้างให้เจอแค่น้อย ล้างให้เจอแค่ใหญ่
มีไฟไหมครับจระเข้น้อยมีไฟไหมครับตัวนั้นลองดึงดูสิครับดึงหาง
สอง
อ้าว เออ
ตังแสหางอ่ะ
เนี่ยอีกทีอีกทีอีกที เพื่อนเพื่อนช่วยน้องทำดูหน่อยอู้ อีกที ตัวนั้นมีเสียงไหม
ไม่มี เออ
เฮ้ย บีบมันดัง เฮ้ย เฮ้ย บายบายเพื่อนเพื่อน
บ๊ายบายเลยด้วย
ติดตามน้องฮามด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ฝากกดติดตามน้องฮามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ กดติดตาม
สระจระเข้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหเครื่อง นี่ครับผู้ช่วยน้องทามบ๊ายบาย
ไหนคนไหน คนไหน